ไขมันพอกตับ ขมิ้นชันช่วยได้จริงหรือไม่ ไปหาคำตอบกันค่ะ ภาวะไขมันพอกตับเป็นปัญหาสุขภาพที่พบมากขึ้นทั่วโลก โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ที่มีภาวะอ้วน เบาหวาน และไขมันในเลือดสูง ภาวะนี้สามารถนำไปสู่โรคตับแข็ง และเซลล์ร้ายในตับได้ด้วยค่ะ ด้วยเหตุนี้จึงมีการศึกษาและค้นหาสารธรรมชาติที่มีศักยภาพในการรักษาหรือป้องกันภาวะดังกล่าวและขมิ้นชันได้รับความสนใจอย่างมากในฐานะสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการบำรุงตับ สารสำคัญในขมิ้นชันที่ส่งผลต่อสุขภาพตับ มีชื่อว่าเคอร์คูมินอยด์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเคอร์คูมิน ซึ่งเป็นสารประกอบหลักที่มีฤทธิ์ทางชีวภาพ โดยมีกลไกที่สำคัญดังนี้ค่ะ ฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ เคอร์คิวมินช่วยลดความเสียหายของเซลล์ตับที่เกิดจากอนุมูลอิสระซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการอักเสบในตับในผู้ป่วยไขมันพอกตับนั่นเองค่ะ ฤทธิ์ต้านการอักเสบ เคอร์คูมินสามารถยับยั้งการทำงานของสารสื่อการอักเสบในร่างกาย ซึ่งช่วยลดการอักเสบเรื้อรังในเนื้อเยื่อตับ ลดการสร้างไขมันในตับ มีงานวิจัยบางชิ้นชี้ให้เห็นว่า เคอร์คูมินอาจมีส่วนช่วยในการลดการสะสมของไขมันในเซลล์ตับ โดยการเข้าไปยับยั้งเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ไขมันค่ะ อย่างไรก็ตาม แม้ว่างานวิจัยหลายชิ้นจะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของขมิ้นชัน ในการช่วยลดไขมันพอกตับ แต่การบริโภคขมิ้นชันในรูปแบบอาหารเสริมจำเป็นต้องอยู่ภายใต้คำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ เนื่องจากผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดอาจมีปริมาณเคอร์คิวมินที่แตกต่างกัน และการใช้ในปริมาณสูงเป็นเวลานาน อาจส่งผลต่อการทำงานของตับในบางกรณีด้วยค่ะไขมันพอกตับไม่ใช่แค่โรคเงียบ แต่เป็นสัญญาณเตือนว่าเราใช้ชีวิตผิดอยู่ ลองกลับมาดูแลตัวเอง ปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตเพื่อสุขภาพตับที่ดีขึ้นค่ะ การแพทย์จีนได้จัดไขมันพอกตับให้อยู่ในกลุ่มโรคที่เกิดจากตับและม้ามทำงานไม่สัมพันธ์กัน และจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อการทำงานของม้าม ถุงน้ำดี และกระเพาะอาหาร การแพทย์จีนจึงนิยมใช้วิธีบำบัดแบบองค์รวม เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ เพื่อระบายพลังชี่ที่อั้นอยู่ในตับ ทำให้พลังชี่และเลือดในตับไหลเวียนสะดวก ตับจึงกลับมาทำงานได้เป็นปกติ รวมทั้งมีการสังเคราะห์ไขมันปริมาณที่เหมาะสม ฟื้นฟูสมรรถภาพการทำงานของม้าม ทำให้มีการดูดซึมอาหารโดยเฉพาะไขมันได้ดี ไม่ให้เกิดการสะสมในตับ ปรับระบายพลังลมปราณของตับ ลดความรุ่มร้อนของตับ ปรับหยินหยางให้สมดุล ปรับกระบวนการเมตาบอลิซึมของฮอร์โมนต่างๆให้สมดุล การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399